ตกลงแล้วเจรจาหยุดยิงนั้นก็ไม่ได้มีการหยุดยิงนะเจรจาสันติภาพไม่ได้นำไปสู่สันติภาพก็เพราะว่ารัสเซียนั้นยังจัดหนักต่อนะครับ น่าสนใจว่าถ้าดูจากท่าทีของโฆษกประจำทำเนียบของประธานาธิบดีรัสเซียดมิทรี เพสคอฟเนี่ยเขาบอกว่า ยังไม่มีความคืบหน้าสำคัญเกิดขึ้นในการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งจัดขึ้นที่นครอิสตันบูลนะครับนับเป็นการดับความหวังนะฮะว่าการเจรจาจะนำไปสู่การสงบศึกจำได้ไหมครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้มันมีกระแสข่าวว่ารัสเซียนั้นจะหยุดโจมตี เมืองหลวงนะครับก็คือจะไม่มีการปฏิบัติการในพื้นที่ใกล้เคียงกับเมืองเคียฟแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยการปฏิบัติการในลักษณะ ที่เป็นการแสดงความพร้อมว่าจะเข้ายึดเมืองหลวงเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอย่างไรก็ดีเพสคอฟเนี่ยซึ่งเป็นโฆษกประจำทำเนียบของประธานาธิบดีรัสเซียเขาก็บอกว่ารัสเซียนั้นใช้ความระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นต่อการเจรจาครั้งนี้ เชื่อว่าการเจรจาควรจะมีขึ้นในทางลับมากกว่า แล้วก็ระบุด้วยว่าหัวหน้าคณะเจรจาของรัสเซียจะเป็นผู้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเจรจาพร้อมกันนี้ก็ได้ย้ำว่าไครเมียซึ่งรัสเซียนั้นผนวกเข้าเป็นของตนเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก็คือส่วนหนึ่งของรัสเซียไปแล้วและรัฐธรรมนูญของรัสเซียก็ได้บัญญัติไว้ว่าไม่สามารถเจรจาต่อรองถึงอนาคตของดินแดนรัสเซียกับผู้ใดได้ คือคืออย่างนี้ฮะประธานาธิบดีรัสเซียเองเนี่ยก็ได้ดำรินะฮะและนี่เป็นดำริซึ่งทำให้คนนั้นหมดหวังกับการเจรจาเลยเพราะว่าประธานาธิบดีรัสเซียเขาได้ดำริตามที่ บี บี ซี News รายงานว่าจะมีการหยุดโจมตีก็ต่อเมื่อ Mariupol เนี่ยยอมแพ้แล้วเท่านั้น ประธานาธิบดีรัสเซียได้แสดงท่าทีในลักษณะนี้เนี่ยแล้วได้กล่าวต่อประธานาธิบดีอิมมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสด้วยว่าการโจมตีเมืองท่า Mariupol ทางตอนใต้ของยูเครนเนี่ยเป็นทางตอนใต้ทางฝั่งตะวันออกก็คือตะวันออกเฉียงใต้นะ Mariupol เนี่ย การโจมตีตรงนั้นเนี่ยนะฮะเป็นการโจมตีที่จะยุติลงก็ต่อเมื่อทหารยูเครนนั้นยอมจำนน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสเขาระบุกับ บี บี ซี ว่าปูตินประธานาธิบดีปูตินนั้นยอมพิจารณาแผนการอพยพพลเรือนออกจากเมืองบ้างเพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือด้านอาหารน้ำดื่มและก็แพทย์ที่จำเป็น รัสเซียยังไม่หยุดโจมตี แม้ว่าประกาศว่าระยะแรกหรือเฟสแรกของการปฏิบัติการในยูเครนนั้นบรรลุเป้าหมายไปแล้ว ถ้าไปฟังผู้ว่าการแคว้นชานิเฮฟนะฮะเขาได้เปิดเผยกับ บี บี ซี ว่ารัสเซียยังคง ระดมการโจมตีเมืองเอกในแคว้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งพื้นที่รอบกรุงเคียฟแม้รัสเซียจะประกาศในการเจรจาสันติภาพที่ตุรกีเมื่อวันซืน ว่าได้มีการถอนปฏิบัติการการรบครั้งใหญ่ ในพื้นที่รอบกรุงเคียฟ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ในเมืองของทางยูเครนเขาระบุว่าขณะที่กำลังคุยกันในตอนนี้ยังได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดเชื่อว่าเป็นเสียง ยิงปืนครก ในที่สุดแล้วสถานการณ์ในวันนี้มันไม่ได้ มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ว่ายูเครนและรัสเซียไม่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการหรือไม่ต้องการอะไร คือจริงๆแล้วมันรู้กันอยู่แล้วในข้อตกลงซึ่งจะมีการบรรลุเนี่ยในอนาคตซึ่งวันหนึ่งยังไงมันก็จะมีการบรรลุข้อตกลงเนี่ย ดอนแบสนะฮะลูฮานส์ นะฮะลูฮานส์โดเนสเนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นรัฐอิสระขึ้นมา ซึ่งเชื่อมกับรัสเซียในที่สุด แล้วคริเมียยังไงยังไงก็เป็นของรัสเซียเพราะรัสเซียนั้นยึดไปได้แล้ว มันเบ็ดเสร็จแล้ว และในที่สุดเนี่ยมันเหลือแค่ Mariupol นี่แหละ ทางฝั่งซึ่งอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมันมันเชื่อมมันเชื่อมเป็นสะพานแผ่นดินเป็นแลนด์บริดจ์เชื่อมฝั่งตะวันออกและฝั่งใต้เนี่ยให้มันเป็นแคว้นยาวเลยเนี่ยมันเป็น Mariupol นี่แหละที่รัสเซียยังต้องการ และต้องการที่จะสู้ต่อไปจนกว่าจะได้ชัยชนะ ก็คือรัสเซียเขาต้องการแคว้นใหญ่นะฮะตะวันออกลากยาวลงมาสู่ภาคใต้ Mariupol มาจากดอนแบสลงมาผ่าน Mariupol ถ้าคุณดูในแผนที่เนี่ยที่ที่รัสเซียต้องการก็คือเป็นสะพานแผ่นดินตรงนั้น เพื่อไม่ให้ยูเครนสามารถทำมาค้าขาย ทางทะเลได้ไม่สามารถส่งเรือออกจากท่าเรือได้ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องการทำมาหากินจะต้องขึ้นกับรัสเซีย งั้นเป้าหมายในการโจมตีณเวลานี้เอาจริงๆแล้วรัสเซียเขาต้องการยึด Mariupol ให้ได้ ก่อนที่จะมีการหยุดยิง แน่นอนเป้าหมายเดิมคือเขาอยากได้กรุงเคียฟด้วย แต่ว่าท่าที สถานการณ์โดยรวมณเวลานี้การได้กรุงเคียฟมันยิ่งวันมันยิ่งยาก เพราะว่าปัจจัยด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีการส่งกำลังเข้าไปสำหรับยูเครนมันก็ไม่น้อยมันก็เยอะนะฮะ แล้วประชาชนชาวยูเครนที่ติดอาวุธสู้และเป็นอาวุธใหม่ๆที่อเมริกาส่งเข้าไป และหลายประเทศในยุโรปส่งเข้าไปรวมทั้งโปแลนด์ด้วยเนี่ยคือมันเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าทหารของรัสเซียเขาจะยึดเมืองหลวงได้ง่ายๆ แต่ว่าถ้าเกิดเขาได้ Mariupol แล้วเนี่ยเขาอาจจะยอม กลายเป็นว่าการเจรจาจริงๆที่มีอยู่ตอนนี้ที่นครอิสตันบูลเนี่ยเจรจาก็เจรจาไปเหอะ การหยุดยิงมันจะไม่หยุด มันจะไม่มีจนกว่า Mariupol เนี่ย ยูเครนยอมแพ้หรือไม่ก็รัสเซียชนะยูเครนที่ Mariupol แล้วถึงอาจจะมีการหยุดยิงนะฮะก็นี่เป็นความคืบหน้าซึ่งมันไม่คืบหน้า เพราะว่าเอาง่ายๆรัสเซียเขามีเป้าหมายของเขา และถ้าเขาไม่ได้กรุงเคียฟอาจจะไม่เป็นไร แต่ว่าเขาต้องได้ Mariupol